ให้นักเรียนระดับชั้นม.4 ทุกคนนะคะ คลิกที่ลิงก์ เพื่อกรอกใบสมัครหรือเข้าหลักสูตร Digital Learning Club ภาคเรียนที่ 1/2565 เพราะฉะนั้นก่อนทำรายละเอียดต่างๆ ให้ตรวจสอบก่อนนะคะ โดยเฉพาะที่มีเครื่องหมาย นักเรียนจะต้องกรอกข้อมูลหรือแสดงข้อมูลที่ถูกต้อง เว้นหรือข้ามไม่ได้ มาดูมันจะมีข้อคำถามด้วยกัน 11 ข้อคำถาม ชื่อนามสกุลภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ชื่อเล่น อันนี้น่าจะรู้อายุให้เลือกนะคะ ระบุในส่วน ของปีพศที่เกิด ส่วนอีเมลให้ใช้เป็นเมลของโรงเรียน โรงเรียนสาธิต @dsru.ac.th โดยมีบัญชี Account บัญชีที่เริ่มด้วยรหัสประจำตัว 5 หลักจุดด้วยชื่อจริงภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็ก @dsru.ac.th นะส่วน Line ID ก็ใส่ ชื่อคุณครู หรือชื่ออันนี้ก็จะให้ระบุแล้วก็พิมพ์ไปเลยว่าครูอุบลรัตน์ DSRU นะส่วนโรงเรียนเราก็ใส่โรงเรียนภาษาไทย โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงฝ่ายมัธยม โรงเรียนสาธิตนะในส่วนที่เป็นภาคภาษาอังกฤษ แล้วก็รามคำแหง University Demonstration School นะก็คือเป็นฝ่ายมัธยม ส่วนข้อที่ 10 ก็คือชั้นเรียนก็ม เขาให้เริ่ม โครงการนี้3ม3ม4ม5ม6แล้วก็อื่นๆ ระบุให้ตรง ข้อสุดท้ายในข้อที่ 11 เนี่ยเป็นข้อที่สำคัญเขาบอกว่าอะไรเป็นผลของการเลือกใช้หลักสูตรตอนนี้คุณครูก็จะขอให้นักเรียนเลือกเพียงคำตอบเดียวจาก 5 ตัวเลือกนี้นะ ให้เลือกเอา 1.1 กิจกรรมนอกหลักสูตร ส่งเสริมการเรียนรู้เป็นสำคัญให้แก่นักเรียน 11.2 กิจกรรมนอกห้องเรียน เพิ่มเติมการเรียนรู้จากหลักสูตรปกติ 11.3 กิจกรรมที่มีการบูรณาการ ความรู้และเสริมสร้างการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน กิจกรรมนอกห้องเรียนที่มี การพัฒนาคุณภาพของนักเรียนคู่ไปกับการ เรียน กับหลักสูตรปกติของโรงเรียน ข้อสุดท้าย 11.5 กิจกรรมนอกห้องเรียนได้เสริมทักษะหลากหลายด้านให้แก่นักเรียนและยังจะได้รับประกาศนียบัตร นะคลิกลิงก์ตรงนี้นะก็คือคลิกลิงก์ที่อยู่ข้างล่างนี้เนาะหมายเหตุกิจกรรมนอกห้องเรียนไม่เพียงแต่จะได้เสริมทักษะหลากหลายได้แก่นักเรียนแล้วยังเรียนจบครบ 5 เนื้อหาบทเรียนแล้วนักเรียนก็ยังได้ใบประกาศอีกด้วยเมื่อเรียนจบโครงการภาคเรียนที่ 6 นี้ทีนี้เรามาดูกรอกข้อมูลในวันนี้นะคะอ่านเรียบร้อยแล้ว หลักสูตรนี้มีประโยชน์ช่วยทำให้นักเรียนมีทักษะดิจิทัลครับมุ่งให้ใช้โปรเจกต์หรือ skill โดยกิจกรรมนอกห้องเรียนหลักสูตรเพื่อส่งเสริมนักเรียนจาก Digital Learning Club ทั่วประเทศและเพื่อให้ตอบสนองหรือทักษะในภาคเรียนที่ 1 นี้ แล้วนักเรียนจะได้อะไรบ้าง พัฒนาทักษะ skill ต่างๆ หลากหลายด้านนะทีนี้คลิกถัดไปคลิกแบบนี้นะนักเรียนก็จะได้ข้อมูลที่ครูตอบสมมติครูก็ใส่สาธิตเป็นตัวอย่างให้ดูสาธิตนะคะสมมตินะคุณครูใส่ให้ดูเฉยนะ
อ้าว ไหนว่าจะไป
ชื่อเล่นสมมติชื่อครูครูขออนุญาตก๊อปมานะคะก็ชื่อเป็นแบบนี้เลยนักเรียนก็ครอปคัดลอกได้เนาะข้อมูลจะต้องตรงและเหมือนกันเนาะสมมติเราอยู่ม.4 ทีนี้เหตุผลคุณครูมีเลือกให้ 5 คุณครูก็เอานี่ละกันดื้อเพิ่มเสร็จแล้วนักเรียนก็คลิกส่งแค่นั้นเองโอเคไหมคะเนาะโอเคไหมคะตามนี้เนาะนักเรียนก็คลิกแบบฟอร์มตรวจสอบข้อมูลให้ดีแล้วก็คลิกส่งเป็นอันเสร็จเรียบร้อย